สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์นิลุลและรายการลองของครับ ในปี สองพันยี่สิบ ครับ อันนี้น่าจะเป็นเทปแรกเลยนะฮะ ลองของในวันนี้หยิบยกเอาหนึ่งในตัว Product ที่หลายๆคนพูดถึงกันเป็นอย่างมาก ทั้งความสงสัยแล้วก็หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยมันน่าจะใช้ได้ดีนะ นั่นก็คือตัว Capture Card ในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบหก บาทครับ Capture Card ตัวนี้เป็น Capture Card จากจีน สั่งได้ใน Shopee นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าทีมงานของ ADBIG เองนั้นก็เป็นคนที่ติดตามข่าวสารมา แล้วก็สั่งเจ้าตัว Capture Card ตัวนั้นนะฮะ เอามาลองกันแล้ว แล้วก็มาส่งถึงประเทศไทยแล้วด้วย ใช้เวลาไม่นานประมาณสัก แปด วันถึง สิบ วันนะครับ Capture Card ตัวนี้เป็น Capture Card ที่ลักษณะก็จะคล้ายๆกับตัว Cam Link ของ Elgato ครับ หน้าตาเขาเป็นแบบเดียวกันเลย ตัวนี้ครับคุณสมบัติที่เขาเคลมมานะใน Shopee นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดู เขาบอกว่ารองรับ Input นะครับ หรือรับสัญญาณเข้าสูงสุดถึง สี่ เค นะครับ นั่นก็หมายความว่าตัวกล้องหรืออุปกรณ์ที่ต่อเข้ามารับสัญญาณภาพเข้ามาเนี่ยได้ สี่ เค เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกม เครื่อง stream อะไรต่างๆนะครับ แต่จะสามารถ output สัญญาณผ่านทาง ยู เอส บี เข้าไปที่เครื่องเนี่ยได้สูงสุดอยู่ที่ Full เอช ดี หกสิบ หรือว่า หนึ่งพันแปดสิบ หกสิบ นั่นเองนะครับ ก็จะส่งภาพออกเนี่ยเข้ามาในโปรแกรม Capture ต่างๆนะครับ อยู่ได้ที่ Full เอช ดี หกสิบ สูงสุดนะฮะ รวมไปถึงจะรองรับการเชื่อมต่อผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ตัวสายนะครับที่เชื่อมต่อมาที่เจ้าตัว Capture Card ตัวนี้จะรองรับได้ถึง สิบห้า เมตรนะครับ แล้วก็รองรับผ่านซอฟต์แวร์ต่างๆเยอะมากมาย เช่น โอ บี เอส วี แอล ซี นะครับ รองรับกับอุปกรณ์อย่างพวก Android Mac โอ เอส นะฮะ โอ้โห อะไรต่างๆ นี่มาตรฐานเยอะมาก เยอะกว่าตัว Capture Card แพงๆซะอีกนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันดีกว่าฮะ ว่าไอ้เจ้า Capture Card ตัวละร้อยกว่าบาทเนี่ย มันจะเป็นยังไง หน้ากล่องเขาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นตัว Capture Card เออ กล่องนี้ดูดีนะ เอาตรงๆ ถ้าเอามาขาย ห้าหกร้อย หรือแม้แต่พันบาท เก้าร้อยเก้าสิบ บาท มันก็ขายได้นะครับ เพราะหน้ากล่องมันดูน่าเชื่อถืออยู่พอสมควรนะฮะด้านหลังก็ฟีเจอร์ต่างๆ ระบุเอาไว้ครบถ้วนนะครับ ด้านล่างก็จะมีรอยแกะมาแล้ว น้องทีมงานเขาแกะมาดูของเนาะ Made in China นะครับ สั่งได้ใน Shopee เดี๋ยวจะขึ้นตรงนี้ไว้ให้ แต่ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับไอ้ร้านค้าหรือว่าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ อันนี้แค่อยากจะมาลองของให้ดูกันเนาะ แกะกล่องดูกันครับ เยินทีเดียวนะฮะ กล่องนี่สภาพ อันนี้คือจริงๆแล้วมันถูกแกะมาแล้วอย่างที่แจ้งนะครับ ไม่มีอะไรข้างในแล้วนะ ก็จะมีตัวนี้ฮะ เป็นคู่มือการใช้งานนะครับภาษาอังกฤษ เออ ดูดีนะ <laughs> ตัวซอฟต์แวร์ที่เขาระบุเอาไว้นะครับ ให้ใช้งานร่วมด้วยก็จะเป็น โอ บี เอส นะครับ ตรงนี้จะเป็นตัว โอ บี เอส รวมไปถึงถ้าใครอ่านภาษาจีนได้ก็จัดไปนะฮะ อันนี้เป็นคู่มือก็บ้านๆทั่วไปนะครับ แล้วก็จะมีตัว Capture Card อยู่ในซองตัวนี้ เออ ไม่แย่นะ ได้ยินเสียงไหมฮะ ตัวเคสของเขานะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ไม่ใช่พลาสติกนะฮะ วัสดุโอเคกว่า Capture Card แพงๆบางยี่ห้ออีกนะครับ เพราะว่าใช้เป็นอลูมิเนียมนะ แล้วก็นี่ฮะ มีระบุเอาไว้ เอช ดี เอ็ม ไอ ตรงนี้ Video Capture อันนี้ช่อง Output นะครับ Output ก็คือส่งภาพเข้าเครื่องคอมหรือพวก Android ต่างๆนะครับ Input นะฮะ ก็คือรับสัญญาณภาพจาก เอช ดี เอ็ม ไอ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกม Nintendo PlayStation หรืออะไรก็ตามแต่นะครับ ตัวนี้จะรับผ่าน Input นะฮะ แล้วก็ไม่มีอะไรมากครับ ด้านหลังก็เป็น Made in China แบบนี้ Made in China มีมาตรฐานความปลอดภัยอะไรต่างๆเขียนไว้ด้านหลังนะครับ การเชื่อมต่อถ้าดูจากหัวตรงนี้ ชัดเจนว่าเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ ถ้าเป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง จะเป็นตรงนี้สีฟ้า อันนี้เป็นสีขาวนะครับเนี่ยเชื่อมต่อกับ สองจุดศูนย์ ได้ ซึ่งก็พลิกโฉมเหมือนกันนะ เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยตัว Capture Card เนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะเชื่อมต่อผ่าน ยู เอส บี สามจุดศูนย์ สามจุดหนึ่ง หรือแม้แต่ สามจุดสอง เพื่อ bandwidth ที่ดีที่สุดนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนใช้งานจริงนั้นจะเป็นอย่างไรอ่ะเดี๋ยวเราไปเสียบลงเครื่องกันเลยนะครับ ขอเวลา setup สัก ห้า นาทีครับผม เรียบร้อยครับ setup ง่ายมาก ก็คือเอาเจ้า Capture Card ตัวนี้มาเสียบเข้ากับเครื่องนะครับ แล้วก็ตามอัธยาศัยเลยจะต่อเข้ากับมือถือผมใช้ iPhone แบบนี้ หรือจะต่อกับกล้อง mirrorless ดี เอส แอล อาร์ ที่รองรับตัว Clean เอช ดี เอ็ม ไอ ก็ได้ แต่สำหรับโปรแกรมที่ผมใช้ประจำอย่าง XSplit กลับใช้ไม่ได้ครับ มันมองไม่เห็นภาพนะครับในตัวอุปกรณ์ต่างๆ แต่ถ้าเป็น โอ บี เอส ที่ตอนนี้ใช้อยู่ไม่มีปัญหาอะไรเลยใช้ได้สบายๆเลยนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวลองสาธิตให้ดู นี่ต่อผ่าน iPhone แล้วก็ใช้หัวแปลงสัญญาณนะครับ Lightning ของตัว Apple เขานะฮะต่อผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ เข้าตัว Capture นะครับ นี่ลองปัดๆหน้าจอให้ดูกันนะฮะ iPhone สิบเอ็ด Pro นะครับ Max เดี๋ยวลองเล่นเกมดู อันนี้หน้าทั่วไปก็น่าจะเห็นกันแล้วแหละ เข้ากล้องมาถ่ายเซลฟี่หน้าตัวเองนะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะ ก็เป็นอีกหนึ่ง Capture Card ราคาประหยัดที่ใช้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวลองเล่นเกมดูกันฮะ อันนี้เป็นเกม Defense ที่ผมเล่นอยู่ สนุกสนุกเกมอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ป้องกันป้อมนะฮะ นี่ฮะ ก็เล่นไป เล่นไปแบบนี้ จัดกระบวนแถว โป๊ะนี่เล่นได้ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับตัวการ delay นะครับของโปรแกรมเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ เพราะเราจะเอาสัญญาณภาพจากตรงนี้เลยตัวเล่นไม่เกี่ยวอยู่แล้วนะครับอ่าเนี่ย เล่นให้ดูกัน จะเห็นถึงความ delay นะครับ เวลาผม control เล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกติของเวลาการต่อ Capture Card อยู่แล้ว นี่ก็เล่นไป อะไรแบบนี้สบายๆนะครับ จะใช้เล่นผับจง พับจี ก็พอไหวนะครับ แต่ตอนต่อออกมาเนี่ย สัญญาณภาพที่ได้นะฮะ มันจะเป็น Full เอช ดี สามสิบ เท่านั้นนะ ไม่ใช่ Full เอช ดี หกสิบ แต่ประการใดนะครับ เดี๋ยวเรามาลองต่อกล้องกันบ้างนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตถอดตัวนี้ออกก่อน นี่อันนี้ Capture Card ที่เสียบอยู่นะฮะ ถอดออกปุ๊บมันก็จะค้างแบบนี้เลยภาพ เวลาผมเลื่อนไป เนี่ยมันก็ไม่ขยับตามแล้วพอถอดออกแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาต่อ mirrorless กันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็น เอ ห้าพันหนึ่ง นะครับ ใช้สายที่เป็นตัว Micro เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ต่อเข้ากับอุปกรณ์เนาะ ที่เป็น Capture Card นะฮะ เดี๋ยวมาดูกัน เปิดตัวกล้องนิดนึงเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้อง add ใหม่นะฮะ เพราะว่าเมื่อกี้เราถอดออกผ่านจอมือถือแล้วมันจะเออเออ เดี๋ยว add นิดนึงนะครับ วิธีการ add ก็กดบวกนะครับ แล้วก็เลือก Video Capture Device นะครับ โอเค เสร็จปั๊บ นี่เจอแล้วนะครับ เป็น ยู เอส บี Video ตรงนี้ นี่นะ นี่ฮะ เห็นชัดๆเลยว่า <laughs> กำลังถ่ายอยู่นะฮะ โอเค มาแล้ว นี่ นี่คือในสตูดิโอของ ADBIG นะครับ เดี๋ยวให้ดู ภาพที่มาจากกล้อง เห็นไหม ถ่ายสดๆแบบนี้ นี่ มันก็จะ delay หน่อยๆ ตามสไตล์ของพวกการต่อ capture นะครับ นี่หน้า ADBIG เอง นี่ฮะ เห็นไหม ก็เรียกได้ว่าใช้ได้นะครับสำหรับ Capture Card ในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบหก บาท เมื่อกี้ไปถามน้องเขามาแล้วครับ ตอนที่น้องเขาซื้อมานะฮะน้องทีมงานเนาะเขาบอกว่าได้มา หนึ่งร้อยแปดสิบหก นะครับ แต่ตอนนี้ราคามันขึ้นแล้วเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าเกือบเกือบสองร้อย แล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าลองของตัวนี้กันมาแล้วนะครับ ได้เห็นการใช้งานของเขาถือว่าเกินตัวนะ คุ้มราคาตั้งแต่วัสดุแล้วนะครับ ถือว่าเป็น Capture Card นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ Video Capture ตามชื่อเขาเนี่ย ได้ค่อนข้างที่จะโอเค ถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่อง Quality เรื่องซอฟต์แวร์ควบคุมอะไรขนาดนั้นก็ถือว่าพอใช้ได้ แต่มันจะมีอีกสิ่งหนึ่งที่ถ้าเกิดว่าเริ่มเป็นสตรีมเมอร์ที่มืออาชีพขึ้นมาระดับกลางขึ้นมาผู้ติดตามเยอะขึ้นมานะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือ reliable หรือเสถียรภาพนะครับ ผมก็ยังไม่สามารถบอกได้นะครับว่าเสถียรภาพหรือ reliable ของมันเนี่ยจะดีมากน้อยแค่ไหน ถ้าอยู่ในห้องพัดลมร้อนๆนะครับ มันจะมีปัญหาหรือไม่ ถ้า เปิดต่อเนื่องกันยาวๆ จะมีปัญหาหรือไม่ ก็ลองซื้อมา test ดูกันก็แล้วกันตามแต่รูปแบบการใช้งานของเพื่อนๆเนาะ ผมว่าร้อยกว่าบาทคุ้มค่าน่าลองมากๆเลยนะครับ นี่แหละฮะ นี่คือรายการลองของ episode แรกในปี สองพันยี่สิบ จาก ADBIG ครับ ถ้าเป็นประโยชน์กดไลค์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับ test ให้ดูกันแล้วนะ เจอการ์ดร้อยกว่าบาทครับผม ต่อได้ทั้งมือถือและกล้อง mirrorless ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ